สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะจีนะคะก็จะมาแพ็คพัสดุกันค่ะ เดี๋ยวไปเริ่มดูกันเลยค่ะ ของท่านแรกนะคะก็จะเป็นของของท่านคนนี้นะคะ อี เอ็ม เอส นะคะ เดี๋ยวไปดูชิ้นแรกเลย ชิ้นแรกนะคะก็จะเป็นไซส์มินิก่อนกันละกันนะคะ ไซส์มินินะคะก็จะมีแพนเค้กแพนด้าค่ะ แบบโดนกัดนะคะ นี่อันนี้จะเป็นแบบแพนด้าแบบนี้ ก็ประมาณนี้นะคะ มีสองสีค่ะ ก็เอาใส่กล่องนะคะ ฮึบ ใส่กล่องไปเลย แล้วก็จะมีเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบแพนด้าบันแบบนี้ ก็จะมีแบบหน้าธรรมดากับแลบลิ้นค่ะ เป็นโดนกัด แพนเค้กนะคะ อุ้ย แล้วก็มีเป็นปังแผ่นปอมปอมปลินแบบหน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็มีเป็นสีชมพูค่ะ อย่างต่อไปนะคะก็จะเป็นบัชบันนะคะ อันนี้จะเป็นบัชบันออนเซ็นนะคะ หรือว่าเอ่อ นั่นแหละค่ะ นี่เป็นบัชบันไซมินิค่ะ ตัวนี้จะนิ่ม slow นะ เป็นแบบนิ่ม slow แล้วก็มีเป็นอันนี้นะคะ จะเป็น เอ่อแพนด้าบันนะคะ เป็นโบแดงกับโบชมพูนะ ก็แล้วอย่างต่อไปนะคะ ก็หมดไซส์มินิแล้วอ่ะ เอาเป็น sweet toy นะคะ ก็จะมีอันนี้ เป็นกระเดทามะแบบนี้นะคะ จะเป็น sweet toy แบบนี้นะ ด้านหลังนะคะ มี ball chain แบบนี้ค่ะ มีแบบนี้ เป็นแบบเหมือนอบๆนะคะ แล้วก็เป็น แบบ เอ่อเขาเรียกว่าแบบอะไรนะ แบบแบบแบบ แบบลิลาคุมะนะคะ สีเหลือง ก็ไส้จะเป็นสีขาวนะคะ ค่ะ อย่างต่อไปนะคะ ก็เอาเป็น มีเดียมก่อน ก็จะมี อันนี้นะคะ เป็นสตรอเบอรี่ค่ะ เป็นแบบนิ่ม slow นะ แล้วก็จะมีเป็นอันนี้นะคะ จะเป็น ซาลาเปากุเดทามะนะคะ มีสองชิ้นด้วยกันค่ะ มีสองหน้าแบบนี้นะ สโลนะคะ แล้วก็มีเป็นปังเนยสดค่ะ สโลเหมือนกัน สั่งไปสโลแทบทุกชิ้นเลยนะคะ มีอันนี้นะคะจะเป็นแมวน้ำนะคะ เป็นสีขาว นี่นะคะ อย่างต่อไปนะคะก็จะเป็น เอ่อแซนด์วิชนะคะ แซนด์วิชออนเซ็นนะ ด้านหลัง อย่างต่อไปนะคะก็จะเป็นแอปเปิลค่ะ เป็นแอปเปิลสีแดงแบบนี้นะ มีใบนะคะก็สโลนะ อย่างต่อไปนะคะก็จะเป็นลูกพีชค่ะ สีเหลืองนะคะเป็นสองใบแบบนี้ แล้วก็มีเป็นแฮมเบอร์เกอร์ค่ะ เป็นหน้าแบบนี้นะ เป็นไซส์จัมโบ้นะคะ มีอันนี้นะคะจะเป็นปังปอนคาบิค่ะ มีแท็กนะคะแบบนี้ จะเป็นด้านหลังนะคะ ก็มีเป็น พวกแพ็กเกจต่างๆนะคะ มี มีแพ็กเกจเป็นแพ็กเกจแบบมินินะคะ แล้วก็มีแพ็กเกจจัมโบ้สองอันด้วย นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นของคุณคนนี้นะ เยอะมากนะคะ สั่งไปแบบเยอะมากๆเลยนะ ลูกพีช นี่นะคะ มีแพ็กเกจ แล้วก็จะยัดแพ็กเกจไปนะคะ เดี๋ยวไปดูคนต่อไปกันเลยค่ะ คนต่อไปนะคะก็จะเป็นของคุณ นี่นะคะ ก็เดี๋ยวไปเริ่มดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกนะคะก็จะเป็นพวกแพ็คๆนะ แพ็คไซส์มินิค่ะ ก็จะมีเป็นแซนด์วิช แฮมเบอร์เกอร์ โดนัท พันเดลิน กับเฮลโลคิตตี้ แพนเค้กหน้าตลก แล้วก็มีเป็นบางแผ่นค่ะ สโลนะ สโลนะคะ แพ็คนี้ ก็มีสโลเยอะนะแพ็คนี้ แล้วก็มีเป็นแพ็กเกจด้วยนะคะ แพ็กเกจเนี่ยก็จะเป็นของ ไซส์ medium อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วส่วนพวกแพ็คนะคะก็มี นี่ มีเป็นบิสกิต เอ่อ แยมโรนะคะ มี เออเขาเรียกว่าอะไรอันเนี้ย เออเออเออเขาเรียกว่าอะไรนะ อ๋อ ข้าวปั้นกิเดนทามะ บันนะคะ บันแล้วก็เป็นมังปอน อันนี้นะคะก็มีแซนด์วิชสีเหลืองนะ มีโดนัทบานเอ้ยอันนี้เป็นแพนเค้กนะคะ มีเป็นซาลาเปา เออ แล้วก็เป็น bun ค่ะ มีปังแผ่นด้วย แล้วก็มีอันนี้นะคะก็จะเป็น เอ่อแพนเค้ก แพนเค้กปัด bun อูมามินะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแฮมเบอร์เกอร์โรยงา โดนัทพันเดลิงค่ะ จะเป็นพวกแพ็คนะคะ ส่วนไออันที่ไม่ใช่แพ็คนะคะ ก็จะมีเป็นไซส์ medium กับมินินะ ก็มีจัมโบ้นิดๆนะคะ มินินะคะก็จะเป็นอันนี้ค่ะเป็นเกี๊ยวซ่านะคะ อันนี้จะเป็นนิ่ม slow มากๆเลยนะ ด้านหลังนะคะ อย่างต่อไปนะคะก็จะเป็นอันนี้เลยค่ะ จะเป็นเอ่อแพนด้าแพนด้าแบบนี้นะคะ เป็นโบแดงนะ แล้วก็มีเป็นเป็นเซต bun หมูนะคะ ไซส์ medium นะคะ อันนี้จะเป็นตัวผู้ชายนะ จะไม่มีโบค่ะ ประมาณนี้ แล้วก็มีเป็นโดนัทนะคะ โดนัทราดซอสแบบนี้นะ โดนัทธรรมดาราดซอสนะคะ เอ่อเป็น bun ปิกาจูนะคะ เป็นสีน้ำตาลนะ แล้วก็มีชิ้นสุดท้ายค่ะ จะเป็นมัฟฟินค่ะ มัฟฟินสีเหลืองนะคะ มัฟฟินหรือคัพเค้กนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นของทั้งหมดนะคะที่ ท่านคนนี้นะคะสั่งไปนะคะ นี่นะคะ ก็สั่งไปเยอะมากเลยนะคะ นี่ก็มีหลายคนนะคะ สั่งไปเยอะมากๆเลย ก็สำหรับคลิปนี้นะคะจีนะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ